ละครสั้น Sakura เรื่อง แม่ใจร้าย แม่จ๋าแม่จ๋า ขอเงินเพิ่ม50 บาทได้ไหมคะ30 บาทไม่พอ ขอเพิ่มเป็น50 บาทได้ไหมคะคุณแม่จ๋าแม่จ๋า โอ้ยไม่ให้30 บาทก็พอละไม่ต้องมาเพิ่ม50 บาท นี่เป็นเด็กเป็นเล็กแถมใช้เงินเปลืองยึดสัตว์เลยเดี๋ยว มาขอเงินแม่ อะไรเนี่ย ไป ไปโรงเรียน บอกให้ลุกมา ลุกมา เอายัง อย่างนั้นแม่จะไปตีดีกว่าไหมเนี่ย หนูลุกแล้วแม่หนูลุกแล้วแม่ อึ๊บ นี่แม่จะไป ส่งหน้าบ้านนั่นแหละนี่ ตามแม่มา เย่เย่แม่จะไปส่งที่โรงเรียนแล้ว แม่จะอุ้มหนูไปด้วยใช่ไหมคะ อะไรอะไร มาอุ้มทำไม เนี่ยขาเดินก็มีแล้ว เดินอย่างกับวัวอย่างกับควายแล้ว นี่เดินไม่เป็นยังไงเดินมาเร็วๆสิโอ้ เนี่ยเดินเป็นคนไม่มีแรงเดินเนาะ นี่เดินมาเร็วๆสิ เห็นไหมนี่ แม่ไปส่ง ที่หน้าโรงเรียนได้ไหมส่งถึงที่หน้าโรงเรียนค่ะแม่ โอ้ยมันไกลใครจะไปกล้าไปเดิน ส่งตรงนี้ก็พอให้ลูกเดินไปเอง ไปโรงเรียน ยังไม่ไปอีกยังนี่ ให้แม่เดินไปส่งที่หน้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้ เดินไปสักไกล โอ้ย อะไรเนี่ยลูก ต้องเดินตามแม่ตลอดเนี่ย เดินมาสิ วิ่งมา นี่ส่งตรงนี้ก็พอ นี่ส่งตรงนี้ก็พอไปไปไป ไปไปโรงเรียนได้แล้ว ยังไม่ไปอีกยัง เอ๊ะเนี่ยเห็นไหมเดินข้ามถนนเนี่ย นะถนนเนี่ยมีให้ข้ามเนี่ยโอ้โหป่านนี้แม่รถชนตายไปแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย อะไรลูกเนี่ยไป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 ส่งแค่นี้ก็พอ ยังไม่ไปอีก โอ้ยมานี่ลูกอย่าดื้อสิลูกมานี่ โอ้ย ส่งตรงนี้ก็พอ ส่งแค่นี้แหละ เดี๋ยวตอนเย็นก็ค่อยเจอกัน ไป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 นี่มันจะ8 โมงแล้วมาสายตลอดเดี๋ยวก็ซัดเลยนี่ ไปโรงเรียนได้แล้วไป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  ยัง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 ไม่ไปอีกส่งแค่นี้ก็พอแล้วยังไม่ไปเนี่ย เฮ้ยงั้นแม่ไปดีกว่า ตอนเย็นผ่านไป เฮ้ยรอลูกอย่างนี้ดีกว่าฉันจะให้ลูกทำอะไรดีเนี่ยทำงานบ้านดีกว่า อี ทำงานบ้าน ล้างจานช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านสิเนี่ยเห็นไหมมีรอยสกปรกเต็มไปหมดเลย เฮ้ย รอลูกตั้งนานแล้วยังไม่มาเนี่ย ดูเวลาสิว่ามันกี่โมงแล้วเนี่ย ดูสิ โอ้โห5 โมงเย็นกว่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไม้เรียวมาตีลูกก่อนลูกเมื่อไหร่จะมาเนี่ยมัน5 โมงเย็นกว่าเลยเนี่ย ไหนเอาไม้เรียวมาตีหน่อยสิฉันจะตีลูก ตีลูกเลย มาช้าจังเนี่ย รอลูกตั้งนาน ยังไม่มาสักทีที่มัน5 โมงเย็นกว่าแล้วเนี่ย สงสัยไปติดเหล้าติดยาติดบุหรี่หรือเปล่าไปดูสิสงสัยไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกีฬาอะไรเปล่า แม่สั่งให้กลับบ้าน เฮ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปดีกว่า ว่าลูกฉันเนี่ยมันทำอะไรอยู่นี่มัน5 โมงเย็นกว่าแล้วเนี่ย โรงเรียนยังเลิก4 โมงเย็นอยู่เลย โหไปดูลูกสิว่าลูกฉันเนี่ยมันทำอะไรกันอยู่เนี่ย5 โมงเย็นกว่าแล้วเนี่ย ไปดูสิถ้าเจอจริงๆแม่จะเอาไม้เรียวมาตี เฮ้ย เห็นผอ.ก็เดินอยู่เนี่ยงั้นจอดรถตรงนี้แล้วกัน เดินไปหาลูกสิ ว่าลูกฉันเนี่ยมันทำอะไรกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวหาไม้เรียวมาตีเมื่อก่อนถ้าเจอลูกจะตีให้เข็ดเลย นี่เจอลูกแล้วเล่นบอล กับเพื่อนเหรอเนี่ย หาไม้เรียวสิไม้เรียวมันอยู่ตรงไหนเนี่ย อุ้ยไม้เรียวใครวาง ตรงนี้วะนี่เจอแล้วไม้เรียว จะตีลูกให้มันเข็ดอยู่กลางสนามด้วย แหม อายเขาหรือเปล่าเนี่ยแม่จะตีอยู่กลางสนาม เฮ้ย ไหนลูกมันอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ลูก ทำไมไม่กลับบ้าน บอกมาอย่างนี้ทำไมถึงกลับบ้านช้าทำไมต้องเล่นกับเพื่อน โอ้ยแม่ยังเล่นไม่เสร็จเลยอย่าเพิ่งกลับตอนนี้แม่ ไม่ได้ไม่ได้ กลับตอนนี้แม่สั่งให้กลับบ้านนะรอลูกอยู่ตั้งนานนี่มัน5 โมงเย็นกว่าแล้วนะลูกงั้น แม่จะตีอยู่กลางสนาม ให้มัน อายเขาเลย แม่แม่อย่าตีหนู หนูเจ็บอะแม่ ฉันรอลูกตั้งนานเนี่ย อยู่ที่บ้านเนี่ย5 โมงเย็นกว่าเลยเนี่ย ต่อไปอย่ากลับสายอีกเข้าใจไหม โอเคกับแม่ เดี๋ยว5 โมงหนูจะกลับบ้าน ยังเล่นไม่เสร็จอยู่เลย แม่สั่งให้รีบกลับ อะไรกันเนี่ย อย่ามาร้องไห้อยู่แถวนี้นะ หน้ามีอายเขาเหรอ
เอาเฮ้ยแม่ มาตีลูกทำไมเนี่ย ยังเล่นไม่เสร็จนะบอลเนี่ย
เออ ก็เรื่องของเขา เรื่องของลูก แม่สั่งให้ลูกกลับบ้านไง ก็เล่น เล่นไปซะ แต่ส่วนแม่เนี่ยจะเอาลูกไปกลับบ้าน มาลุกขึ้น ถ้าไม่ลุกอย่างนั้นแม่จะตีอีกนะ เออ กลับก็ได้กับแม่เออ ยังเล่นไม่เสร็จอยู่เลยแม่มาตีหนูอ่ะ สั่งให้รีบกลับ เออ อะไรเนี่ย โอ้โห ลูกนี่ทำไมพูดแบบนี้วะเนี่ย ขอตีหลายหลายครั้งดีกว่าไหมอุ้ยชนชนชนโอ้ยอีลูกนี่เฮ้ยยังเล่นไม่เสร็จอยู่เลยอะแม่ แม่หนูหิวข้าว เออ ไปกินข้าวร้านไหนก็ไปซะ นี่ แม่เนี่ยจะกินข้าวตรงไหนดีเนี่ยงั้นก็ตามแม่ละกันนี่ นี่อย่างนั้นแม่พาไปกินตรงไหนดี ว้าว ร้านอาหารนี้น่ากินจังเลยอะแม่ แม่จะชวนพากินร้านนี้เหรอคะ อะไรอะไร ฉันเตรียมข้าวกล่องและข้าวถุงมาเนี่ย เนี่ย ฉันเตรียมข้าวถุงมาเนี่ย จะไปกินอะไรร้านนู้นล่ะ ร้านนั้นมันอย่างแพงโอ้ร้านนั้นมันแพงนะนี่ฉันเตรียมข้าวกล่องข้าวถุงมาตรงนี้ละเนี่ยเห็นไหมมาแล้วเนี่ยปูเสื่ออยู่นี่เนี่ย นั่นเนี่ยปูเสื่อตรงนี้ละ นี่เตรียมข้าวกล่องข้าวถุงมาละจากนั้นก็กินเข้าไป กินเข้าไป เออแม่ หนูขอกินที่บ้านได้ไหมคะ แม่ พอดีกินที่นี่หนูอายคนอื่นค่ะ คนอื่นมอง โอ้ยมาอายอะไรตอนนี้นะเฮ้ยไอ้ลูกนี่ ชอบอายเขาเนาะนั่งกินตรงนี้ได้ แม่จะไปซื้อกระเป๋าดีกว่า ดูซิว่าแม่จะเลือกกระเป๋าอันไหนดี ดูก่อนว่าแม่อยากได้อันไหน แม่หนูอยากได้กระเป๋าสีชมพูค่ะ โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้ กระเป๋ามันอย่างแพง ราคาก็ไม่มี แม่จะซื้อ ลูกซื้อไม่ได้หรอก กระเป๋ามันแพง เฮ้ย เอาอะไรกระเป๋าเนี่ย กระเป๋าดีๆ ชอบเอาเนาะ ดูซิว่าแม่อยากได้อะไรเนี่ย เฮ้ย อันไหนดี เอากระเป๋าสีแดง เท่าไหร่คะ 860 บาทค่ะ โอเค จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ว ลูกซื้อไม่ได้หรอก กระเป๋ามันอย่างแพง แม่อยากได้คนเดียว แต่ลูกอยากได้ไม่ได้ โธ่แม่อะ หนูอยากได้จริงๆอะแม่